ทีนี้มาดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในวงการสำนักข่าวชั้นนำของสหรัฐอเมริกาบ้างครับ เนี่ยครับ เปิดตัวได้ไม่นานในสหรัฐอเมริกานะครับแบรนด์ของโมนาวีก็ถูกประโคมข่าวใน เอ บี ซี ซี บี เอส นะครับ Fox Fox News นะครับ แล้วก็ เอ็น บี ซี ที่เป็นวงการของสื่อสำนักข่าวชั้นนำของสหรัฐอเมริกาทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีสกู๊ปเรื่องราวของบริษัทโมนาวี สกู๊ปเรื่องราวผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ของโมนาวี เรื่องราวของน้ำผลไม้ตัวใหม่ของโลกที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกก็คืออาไซเบอรี่นะครับ ใครสนใจเข้าไปดูได้ใน YouTube มีให้ดูเพียบเลยครับ Search โมนาวีนะครับ ตามด้วย เอ บี ซี หรือไม่ก็ เอ็น บี ซี หรือ Fox News แบบที่ท่านต้องการ ก็จะได้ชมกันนะครับ หลายสกู๊ปเลยนะครับ ทีนี้ดูต่อนะครับ มาดูมุมมองของโมนาวีในสื่อชั้นนำของสหรัฐอเมริกาบ้างครับ เนี่ยนะครับ ซ้ายมือที่ท่านเห็นนะครับ ดรเพอริโคนที่เราพูดถึงไปออกรายการนะครับ โอปราโอปราหลายคนคงรู้จักคือรายการที่เป็น top rating นะครับ เรตติ้งสูงสุด เป็นรายการทอล์กโชว์เรตติ้งสูงสุดในสหรัฐอเมริกา ดำเนินรายการโดยคนนี้ครับ พิธีกรผิวสีที่มีชื่อว่าโอปราวินเฟรย์นะครับ โอปรา ได้เชิญดรเพอริโคนมาพูดถึงการชะลอความชรา แล้วดรเพอริโคนก็ได้พูดถึงผลไม้อาไซเบอรี่ไขความลับกันเรื่องอาไซเบอรี่ที่คน ทั่วโลกและก็คนในสหรัฐสนใจนะครับ หลังรายการนั้นครับ คนก็วิ่งหาผลิตภัณฑ์โมนาวี วิ่งหาผลิตภัณฑ์อาไซอาไซเบอรี่มาทานกันเต็มไปหมดเลยในสหรัฐนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีนิตยสาร Wall Street Journal นะครับ ซึ่งเป็นนิตยสารชั้นนำของสหรัฐอเมริกา ก็ลงตีพิมพ์เรื่องราวการเปิดตัวของบริษัทโมนาวีอย่างยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็นิตยสาร Fortune นะครับ ก็ลงตีพิมพ์เรื่องราวผลิตภัณฑ์ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจากอาไซเบอรี่ของโมนาวีนะครับ โดยพาดหัว ว่า Summer Super Juice นะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปป๊อปอายถือขวดโมนาวี เหมือนกินโมนาวีและแข็งแรง อะไรแบบนี้นะครับ นี่คือกระแสที่เกิดขึ้นในวงการสื่อชั้นนำที่ผมยกตัวอย่างมาให้นะครับในสหรัฐอเมริกา ทีนี้มาดูในวงการคนดังบ้างครับ มันเมื่อมันเกิดกระแสที่ดังขนาดนี้เนี่ย คนดังเขามีมุมมองยังไงเกี่ยวกับโมนาวี คนแรกที่ผมจะแนะนำให้รู้จักคือบิลนะครับ บิลคนนี้ก็คือประธานของบริษัท เอ็ม ที วี แห่งสหรัฐอเมริกานะครับ หลายคนคงเคยดูรายการ มิวสิกวิดีโอของ เอ็ม ที วี ใช่ไหมครับ รายการเพลงของ เอ็ม ที วี นะครับ นี่คือลูกค้าคนหนึ่งของโมนาวี แล้วก็ออกมาบอกว่าทานผลิตภัณฑ์ของโมนาวีเป็นประจำ นะครับ อีกคนหนึ่งก็คือบิลคลินตันครับ คนนี้หลายคนคงรู้จักดีอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับ คนนี้ก็ลูกค้าของโมนาวีที่ทานผลิตภัณฑ์โมนาวีเป็นประจำเหมือนกันนะครับ นี่คือข่าวที่ครึกโครมดังเลยนะครับ อีกคนหนึ่งในวงการของการกีฬาบ้างครับ คนนี้คือโจนาธานนะครับ โจนาธานก็เป็นนักเบสบอลที่ถือว่าเป็นคนระดับซูเปอร์สตาร์เลยนะครับ เป็นนักเบสบอลระดับซูเปอร์สตาร์ของสหรัฐนะครับ ในสหรัฐนั่นก็คือไม่มีใครดังกว่าโจนาธานและโจนาธานเนี่ยทานสินค้าของโมนาวีอยู่เป็นประจำนะครับ เวลาก่อนออกแข่งขันเนี่ยเขาก็จะทานสินค้าของโมนาวี ปรากฏว่าวันหนึ่งโมนาวีก็รู้เรื่องราวว่าโจนาธานเป็นลูกค้าของโมนาวี ก็เลยให้การสนับสนุนนะครับทีมบอสตันเรดซ็อกซ์นะครับที่เป็นทีมของโจนาธานทุกแมตช์ในการแข่งขันนะครับ เป็นผู้สปอนเซอร์ทุกครั้งในการแข่งขัน นะครับ นี่คือมุมมองของ คนดังในฐานะลูกค้าของผลิตภัณฑ์โมนาวีนะครับ มีคนดังแล้วก็จะพลาดไม่ได้ครับ ในวงการฮอลลีวูดนะครับเขาเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับโมนาวีมาดูนะครับ ในวงการฮอลลีวูดนะนะครับ เราจะเห็นก็คือมีดาราฮอลลีวูดนะครับ ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงหลายคนออกมาบอก และยอมรับว่าตัวเองนะครับ มีวิธีในการดูแลสุขภาพด้วยการทานผลิตภัณฑ์โมนาวีนะครับ ไม่ว่าเป็นผู้หญิงในการดูแลเรื่องของการลดน้ำหนักดูแลสัดส่วนนะครับ ดูแลเรื่องความงามนะครับ ส่วนผู้ชายเราก็จะเห็นรูปภาพข้างล่างนะครับ ก็คือปาปารัสซี่นะครับ ก็จะตามถ่ายดาราพวกนี้ใช่ไหมครับ ก็จะมีรูปที่หลุดออกมาบางรูปนะครับ จะเห็นว่าถือขวดโมนาวีอยู่แบบนี้ครับ มีรูปที่ติดมาคือถือขวดโมนาวีอยู่ในมือ อย่างเงี้ยนะครับ นิตยสารหลายเล่มอย่าง People ที่ผมเอามาให้ดูก็คือมีตีพิมพ์ลงเรื่องราวนะครับ ในการใช้ผลิตภัณฑ์อาซาอิเบอรี่ดูแลสุขภาพของ ดาราฮอลลีวูดนะครับ พอสื่อนี้ออกไปเท่านั้นแหละครับ แล้วก็มีดาราฮอลลีวูดหลายคนออกมาบอกว่าเป็นลูกค้าของโมนาวี คนทั่วโลกก็วิ่งตามหานะครับ แล้วก็เกิดการความฮือฮาว่าหาแบรนด์สินค้าของโมนาวีมาทานกันนะครับ จนเกิดกลายเป็นว่ายอดขายของโมนาวีก็พุ่งกระฉูดสูงขึ้นนะครับ ทั้งในอเมริกาแล้วก็ทั่วโลก ดูต่อนะครับ เมื่อโมนาวีนะครับประสบความสำเร็จมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็เลยมีการขยายตลาดนะครับ ให้คนทั่วโลกได้ทานผลิตภัณฑ์ของโมนาวีเพิ่มมากขึ้นนะครับ เริ่มต้นสหรัฐอเมริกาเปิดตัวนะครับ ปี สองพันห้า แล้วก็เปิดตัวต่อที่เม็กซิโก แคนาดา เปอร์โตริโกนะครับ บราซิล นะครับ ขยายไปที่ทวีปยุโรป ฝรั่งเศสนะครับ อังกฤษ นะครับ ปีนี้ก็จะมีเนเธอร์แลนด์เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เอเชียก็มีโมนาโค มีอิสราเอล มีสิงคโปร์นะครับมีออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ นะครับ แล้วก็ประเทศญี่ปุ่น ส่วนประเทศไทยนะครับ ก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ สำนักงานสาขาโมนาวีในไทยในปี สองพันเก้า นะครับ ช่วงปลายปีที่จะถึงนี้ นะครับ ช่วงนี้ถือเป็นการฟอร์มทีม แล้วก็ pre-market ในประเทศไทยนะครับ ก็บอกเลยว่าขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของท่านและใครๆก็อยากจะมีโอกาสในการเป็นต้นสายนะครับ และเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจโมนาวีในแต่ละประเทศ วันนี้สำหรับประเทศไทยท่านถือโอกาสนั้นในมือแล้วนะครับ แล้วก็ภายใน สิบห้า ปีนี้นะครับโมนาวีก็จะขยายสินค้าขยายสำนักงานสาขาของโมนาวีออกไปให้มากกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก เพราะความต้องการของคนทั่วโลกนั้นก็มีความต้องการที่จะบริโภคสินค้าโมนาวีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ภายในปี สองพันสิบห้า ก็บริษัทจะตั้งใจที่จะขยายออกไปมากกว่า สี่สิบ ประเทศ ผลดีของท่านคืออะไรครับ วันนี้ไม่ว่าท่านจะมีลูกค้านะครับ ท่านจะมี connection ท่านจะมีคนรู้จักอยู่ในประเทศใดๆก็ตามที่ท่านเห็นเหล่านี้ที่โมนาวีเปิดแล้วเนี่ยนะครับ ท่านสามารถขยายธุรกิจของท่านได้ในทุกๆประเทศเหล่านั้นนะครับ ด้วยโดยการดำเนินธุรกรรมออนไลน์ ง่ายๆนะครับ เป็นขั้นตอนง่ายๆ แล้วก็คนเหล่านั้นหรือเครือข่ายที่เกิดขึ้นต่อไปในประเทศเหล่านั้น จะอยู่ภายใต้เครือข่ายธุรกิจของท่านทันที ผลประกอบการที่เกิดขึ้นทั้งหมดจะเป็นคอมมิชชั่นของท่านทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวส่วนนี้ผมจะขยายความและอธิบายให้อีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปนะครับ นี่เปิดโอกาสให้เห็นก่อนว่าตลาดทั่วโลกทั้งหมดนี้คือท่านสามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้ทั้งหมด ลองนึกภาพนะครับวันนี้ถ้าท่านมีธุรกิจเล็กๆธุรกิจหนึ่ง การที่จะขยายตลาดออกไปได้ทั่วโลกเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากในการจะสร้างลูกค้าทั่วโลก แต่วันนี้โมนาวีได้เตรียมเหล่านี้ไว้ให้ท่านทั้งหมดแล้วนะครับ ท่านแค่ process ใช้ได้ทันที นะครับ ทีนี้มาดูการเติบโตที่ร้อนแรงของโมนาวีครับ การเติบโตที่ร้อนแรงของโมนาวีคือในปี สองพันแปด นะครับ ไตรมาสสุดท้ายโมนาวีปิดยอดที่ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างความฮือฮาและก็เป็นความสำเร็จอย่างล้นหลามที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ในอุตสาหกรรมสุขภาพทั่วโลกนะครับ หนึ่งพัน ล้านเหรียญนี่ถือว่าสูงมาก ลองแปลงเป็นเงินไทยดูนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ปีสุดท้าย เอ่อ ปี สองพันแปด นะครับ ในไตรมาสสุดท้ายโมนาวีมียอดขายมากกว่า หนึ่ง ล้านขวดต่อสัปดาห์ นะครับ ผลิตภัณฑ์โมนาวีมียอดขายมากกว่า หนึ่ง ล้านขวดต่อสัปดาห์ทั่วโลก นะครับ ใช้เวลาแค่ สาม ปีเท่านั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบริษัทในอเมริกาที่ผมพูดว่ามีเป็น สี่พัน ห้าพัน กว่าบริษัทเนี่ย ตอนนี้บริษัทไหนที่ได้รับความนิยมสูงสุดในสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวเราจะพาท่านเข้าไปที่ เอ็ม แอล เอ็ม Ranking นะครับ dot com ก็จะไปดูในส่วนของตัว Popular Vote นะครับ นี่ครับที่ท่านเห็นนะครับ Popular Vote ของตอนนี้ที่เป็น Top Chart ของสหรัฐอเมริกานะครับ อันดับหนึ่งก็จะเป็น Avon นะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ Popularity บอกอยู่นะครับ สี่สิบห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ข้างล่างมา ก็จะมี Tupperware นะครับ ไล่ลงมาที่เรารู้จักก็จะเป็น Herbalife นะครับ แล้วก็ท่านเห็นไหมครับ Monavi อยู่ในอันดับที่แปดนะครับ Monavi แล้วก็ล่างมานะครับ อันดับที่สิบก็ Amway นี่คือจะบอกว่าเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจนะครับ บริษัทที่ท่านเห็นทั้งหมดเป็นบริษัทที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเท่านั้นเลย แต่ว่าโมนาวีเนี่ยเป็นบริษัทน้องใหม่อายุแค่ สามถึงสี่ ปีที่ขึ้นมาอยู่ชาร์ตนี้ได้ถือว่าสุดยอดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพาท่านไปเปรียบเทียบดูนะครับ เราจะเปรียบเทียบดูระหว่างโมนาวีกับแอมเวย์ดู แอมเวย์ก็เป็นเจ้าตลาดในประเทศไทยใช่ไหมครับ บริษัทพันล้านเหรียญเหมือนกัน เนี่ยครับโมนาวีสีแดงข้างบนข้างล่างคือแอมเวย์ นะครับ นี่คือตัววัดระดับ popularity นะครับในสหรัฐอเมริกา ทีนี้เดี๋ยวไปดูอีกบริษัทหนึ่งบริษัทพันล้านเหรียญเหมือนกันก็จะเป็น Herbalife นะครับ เดี๋ยวไปดู Herbalife แล้วกันก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งนะครับ แล้วก็ คนไทยก็รู้จักกันดีโมนาวีนะครับเเทียบกับ Herbalife International ก็จะเห็นว่า Herbalife เติบโต แล้วก็ได้รับความนิยมมากกว่าอยู่นะครับ เปรียบเทียบก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกบริษัทหนึ่งที่มีชื่อเสียงอีกเหมือนกัน ในประเทศไทยหลายคนก็รู้จักกันดีนูสกินครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบโมนาวีกับนูสกินนะครับ นี่ด้านบนนะสีแดงนั่นคือโมนาวี ข้างล่างนั่นคือนูสกิน นะครับ นี่คือ ความนิยมนะครับ ระหว่างโมนาวีกับนูสกินตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกา ก็เห็นชัดเจนนะครับ ทีนี้นอกจากบริษัทพันล้านแล้วเดี๋ยวเรามาดูบริษัทที่มียอดขายไม่ถึงพันล้าน แต่ก็เป็นกระแสที่ได้รับความสนใจนะครับ ทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศ เรายึดจากประเทศไทยก็แล้วกัน จากที่หลายบริษัทที่หลายท่านรู้จักกันดีนะครับ ไปดูที่ เอ เจ นะครับ โมนาวีเทียบกับ เอ เจ แบบที่เห็นครับ โมนาวีด้านบนและ เอ เจ ด้านล่าง เห็นชัดเจนนะครับ ความนิยมในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ระหว่างโมนาวีกับ เอ เจ อีกบริษัทหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ บริษัทยูซาน่านะครับยูซาน่าเฮลท์ไซเอนซ์ก็เป็นบริษัทที่บุกเบิกตลาดอยู่ในประเทศไทยอีกบริษัทหนึ่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโมนาวีนะครับเทียบกับยูซาน่านะครับความนิยมในสหรัฐอเมริกานะครับของโมนาวีแล้วก็ยูซาน่าโมนาวีนี่คือด้านบนสีแดงนะครับข้างล่างก็เป็นยูซาน่าเห็นชัดเจนเหมือนกันนะครับ ยูซาน่าก็เป็นบริษัท binary อีกบริษัทหนึ่งนะครับที่เติบโตในสหรัฐอเมริกา แล้วก็กำลังบุกเบิกตลาดอยู่ในประเทศไทยเหมือนกับโมนาวี
เอาบริษัทที่จะเปิดอีกบริษัทหนึ่ง
ทีนี้จะพาไปดูบริษัทที่กำลังบุกเบิกอยู่ในประเทศไทยอีกบริษัทหนึ่งก็คือ X-Fields นะครับเป็นผลิตภัณฑ์น้ำผลไม้เหมือนกันนะครับเป็นลายสินค้าเดียวกับโมนาวีเดี๋ยวไปดูโมนาวีกับ X-Field ครับ นี่นะครับนี่คือตารางเปรียบเทียบระหว่างโมนาวีกับ X-Field ชัดเจนที่สุดนะครับ นี่คือบริษัทที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยเหมือนกัน เชื่อว่าชัดเจนนะครับความนิยมในสหรัฐอเมริการะหว่างโมนาวีกับ X-Field นิตยสาร Direct Selling News นะครับ ออกหนังสือที่มีชื่อว่า The Billion Dollars Club กล่าวชื่นชมโมนาวีนะครับในฐานะบริษัทน้องใหม่ที่สามารถนะครับทำลายสถิติยอดขาย หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีได้ ภายในระยะเวลาแค่ สาม ปีเท่านั้นหลังจากการเปิดตัวบริษัท ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นการทำลายสถิติโลกนะครับ แล้วก็ไม่ในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมธุรกิจเครือข่ายของโลก ไม่เคยมีบริษัทไหนใช้ระยะเวลาน้อยขนาดนี้มาก่อนเลย ปรบมือให้โมนาวีหน่อยสิครับทุกคนในห้อง นี่คือสิ่งที่วันนี้ท่านภูมิใจได้เลยนะครับ จากบริษัทเป็นหมื่นบริษัท ท่านกำลังจะอยู่ในบริษัทเอกชนนะครับ ที่มียอดขายเป็นพันล้านเหรียญ ของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็เป็นบริษัทเดียวที่ทำได้โดยใช้ระยะเวลาน้อยที่สุดทำลายสถิติโลกนะครับ นี่คือสิ่งที่เราภูมิใจมากที่สุดนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับ บริษัทโมนาวีในฐานะบริษัทแห่งความสำเร็จนะครับ ในฐานะที่ในปี สองพันเจ็ด โมนาวีประสบความสำเร็จมากในตลาดสหรัฐอเมริกา และก็ประเทศญี่ปุ่นนะครับ นิตยสาร Fortune ก็เลยลงตีพิมพ์ขึ้นหน้าปกว่า The Market Shock นะครับ ประจำปี สองพันเจ็ด โดยยอมรับให้โมนาวีเป็น The Market Shock ประจำปี สองพันเจ็ด นะครับ เป็นบริษัทที่สามารถทำยอดขายและก็เติบโตอย่างร้อนแรงนะครับในตลาดโลก ทีนี้เนี่ยนอกจากบริษัทที่ประสบความสำเร็จแล้วก็หนีไม่พ้นเลยนะครับ ที่จะต้องยกย่องประธานดารินลาสันในฐานะผู้ที่เก่งมาก สามารถนำพาบริษัทไปเป็นบริษัทพันล้านเหรียญและประสบความสำเร็จไปทั่วโลกนะครับ ในปี สองพันเจ็ด และปี สองพันแปด ติดต่อกันถึง สอง ปีนะครับ นิตยสาร Forbes Magazine แล้วก็ Utah Biz Magazine นะครับ ได้ยอมรับให้ดารินลาสันนะครับ เป็นสุดยอดผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี ติดต่อกันถึง สอง ปีซ้อน และรางวัลล่าสุดที่ได้รับก็คือรางวัล Young Entrepreneur of the Year นะครับ